สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้อง วันนี้ที่ฟาร์มนะคะ วันนี้มาทำงานทั้งวันเลยมากับคุณสามี แต่ว่าถ่ายมาได้ 3 นาทีพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่ก็อยากหัวคือกันเอานึกว่าถ่ายเยอะอยู่ไม่เป็นไรงานก็แบบนี้แหละง่ายๆสบายๆตอนนี้เรามีแกะน้อยที่จะต้องดูแลอยู่ มันเหลืออยู่ประมาณ100กว่าตัวเนาะค่ะที่เรายังขายไม่ได้เพราะ น้ำหนักยังไม่ถึงนะคะต้อง40กิโลกรัมขึ้นไป ทีนี้ตอนนั้นนะเขาอยู่แถวๆนี้แหละค่ะปล่อยให้เขากินหญ้าแล้วก็หัวอาหารเนาะทีนี้หญ้ามันเขาเรียกว่าอะไรล่ะหญ้ามันสั้นแล้วไม่เพียงพอเราก็ต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะแล้วถ้าหญ้ายาวถึงย้ายกลับมาได้ประมาณนี้เนาะ วันนี้เราก็จะย้ายอะไรนะเขาเรียกว่าที่ใส่หัวอาหารไปให้แกะน้อยด้วยเพราะเราจะต้องให้หัวอาหารเขาด้วยไม่ใช่กินแต่หญ้าอย่างเดียวพี่น้อง คุณสามีสายเขาก็ character แบบนี้แหละนะคะพี่น้อง character แบบไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ถ้าเห็นกล้องเขาเขินแต่ถ้าตัวจริงๆแล้วเนี่ยกับทรายเนี่ยเขายิ้มยิ้มดีแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ใจดีแต่เวลาเขาเห็นกล้องแล้วเขาเขิน นั่นเห็นบ่ <laughs> ทรายบอกเขายิ้มนะทรายบอกยิ้ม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 เขาถึงยิ้มเขาบอกยิ้มอะไรเออยิ้มใส่กล้องใส่บ้าเนาะแซวกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย นั่นแหละจ้ะก็โดยประมาณคู่เราก็ประมาณนี้แหละค่ะขอให้เรามาด้วยกันหมายถึงคุณสามีนะขอให้เรามาด้วยเขาก็มีความสุขแล้วค่ะไม่มีความโรแมนติกเท่าไหร่นะคุณสามีแต่ว่าคล้ายๆว่าติดเนาะค่ะติดภรรยาติดเมียไปไหนมาไหนนี่อยากให้เราไปด้วยไปด้วยพี่น้องถ้าเราไปได้ ก็เหมือนวันนี้ถ้ามาได้ไซก็มาภารกิจที่บ้านเสร็จก็มาช่วยเพื่อนที่ฟาร์มเนาะพี่น้องจ๋าก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกค่ะ ตามที่เห็นนั่นแหละ <laughs> เพราะสายก็ขับรถแบบนี้ไม่เก่ง อันนี้หน้าที่ปกติแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของอีฉันคนกำลังพูดอยู่นี้เนาะการเปิดการปิดประตูแต่วันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทแบบไมเคิลมา นึกว่ามันจะไม่ชื้นนึกว่ามันจะบ่จื้น <laughs> ภาษาอีสานเนาะ ก็เลยใส่รองเท้าธรรมดามาคุณสามีเขาก็ทำเองได้เขาไม่มีปัญหาค่ะขอให้คุณมากับเขาเป็นแบบกำลังใจให้กันและกันอยู่ด้วยกันอยู่ข้างๆเขาเขาก็พอใจแล้วพี่น้องทรายก็พอใจเหมือนกันที่ได้มาหมายถึงว่าได้เห็นธรรมชาติได้เห็นแกะเนาะค่ะเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจ๋าเห็นไหมแกะน้อยกำลังวิ่งอยู่นู่นเนาะต้องขุนเขาด้วยสารเอ้ยด้วยหัวอาหารด้วยแล้วก็ด้วยหญ้าสักหน่อยก็ขายหมดพี่น้องคะขายแกะน้อยนะก็จะเหลือแต่แม่แกะแม่แกะก็จะเอาเข้าไปไว้นู่น เอาไว้ข้างในเดือนธันวาไว้เป็นพันธุ์คลอดลูกออกมาอีกอย่างนี้นะคะเขาจะขายเฉพาะลูกแกะนะพี่น้องเป็นอาหารเดี๋ยวสายจะพาไปดูหัวอาหารที่เราให้แกะเขาเรียกnut NUT ที่แปลว่าถั่วแต่มันไม่ใช่ถั่วนะคะเป็นภาษาที่เขาเรียกเฉยๆเนาะค่ะเรียกหัวอาหารของแกะนี่ค่ะแบบนี้จ้ะจะเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ทั้งวันแบบนี้ละจ้ะ ทรายก็ใส่รองเท้าแบบนี้ ไม่ได้เป็นรองเท้าบูทก็เลยไปเดินแบบชื้นๆแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเท้าเปียก คุณสามีก็จัดการทุกอย่าง ขอให้มีเธอประมาณนี้ <laughs> พี่น้องคะ เอาไปแล้ววันนี้ค่ะ ทำงานทั้งวันแต่ว่าได้ 3 นาทีมาฝากทุกคนว่าบรรยากาศที่ฟาร์มจะเป็นยังไงเนาะ แบบนี้แหละจะอึมครึมน่าอยู่น่าดู หนาวๆหน่อยเนาะค่ะ ไปแล้วไปแล้ว บาย